สำหรับใครที่อยากดู Free Fire แบบสดๆ แล้วก็อยากเล่นกับพี่นะครับ อย่าลืมมากดติดตามที่เพจจารทีมด้วยนะครับ ตอนนี้พี่ stream Free Fire แทบทุกวันเลยนะครับ แล้วก็เปิดเล่นกับคุณดูด้วยนะฮะ อย่าลืมมาเล่นด้วยกันเยอะๆนะครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับ Call of Duty Mobile อีกแล้วนะฮะ เนื่องจากว่าก่อนหน้านี้ผมได้สุ่มปืนใหม่ไปนะครับทุกคน ซึ่งเป็นปืนเนี่ยครับ HG สี่สิบ นะฮะ ผมลืมอัดไว้ทุกคน คือตอนนี้ผมสุ่มไปผมลืมอัด <laughs> ผมโคตรเซ็งเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นปืน meta ด้วยนะครับ ระดับ Legendary ที่ จี เอ็ม เพิ่งเอาเข้ามานะครับ ทางปืนเนี่ยจะเป็นรูปร่างประมาณนี้นะครับทุกคนเห็นป่ะ รูปปืนเนี่ยจะเป็นสีขาวนะครับ แล้วก็จะมีสีทองทองเป็นลายๆนะครับ แจมแจมเข้ามานะครับ ปืนนี้ผมบอกเลยว่าเวลาเราฆ่าเนี่ยรูปร่างปืนจะเปลี่ยนไปด้วยนะครับ ถ้าเกิดเราฆ่าครบสาม kill นะครับ ตัวปืนเนี่ยจะมีแสงสีทองออกมานะครับ แล้วก็หก kill เนี่ยมันจะมีแสงสีทองเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วพอเก้า kill นะครับ ปืนจะกลายเป็นแสงสีฟ้านะฮะ ใครอยากรู้ว่าหน้าตาเป็นไงก็ลองไปค้นหาใน YouTube นะครับ มีเยอะแยะมากมายเลยนะทุกคน ใน lucky นี้นะครับ ก็จะมีทางด้าน อ่า พี ดี ดับเบิลยู ห้าเจ็ด นะครับ แล้วก็มีชามนะครับ มีกรอบรูปนะทุกคน แล้วก็มีทางด้าน เจ สามห้าแปด นะครับตัวละครอเมริกันบูลด็อกนะครับ มีปืนนะครับทุกคน ทางด้านเอฟเฟกก็จะอยู่ที่ขวาล่างนะครับ เวลาเราฆ่าเนี่ย ตัวจะถูกดูดเข้าไปใต้แสงเท้านะ ก็เป็นเอฟเฟกที่เท่อันนึงเลยนะครับ แล้วก็จะมีทางด้าน smoke นะครับทุกคนนะ แล้วก็เป็นทางด้าน calling card นะครับ นี่เลยนะครับ มีเครื่องบินพุ่งๆนะฮะ แล้วก็จะมีทางด้านกระเป๋านะครับ แล้วก็ท่าทางนะครับ ดื่มน้ำนะทุกคน อ่า แต่ว่าไม่ถอดหน้ากากนะ <laughs> โอเคครับ ผมจะสรุปราคาให้เลยนะครับ ที่ผมเหมากระดานทั้งหมดเนี่ย ผมโดนไปประมาณ หนึ่งหมื่นห้าร้อย ซี พี นะครับ ถ้วนๆเลยนะฮะ หนึ่งหมื่นห้าร้อย ซี พี ก็ตีเป็น สามพัน กว่าบาทนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะแพงมากๆเลยนะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูทางด้านปืนดีกว่านะครับทุกคน ก็ทางด้านปืนนะครับ อ่า ผมไม่มีเลเวลที่จะอัปเกรดมันแล้วนะครับ นะ ก็ใครอยากแต่งอะไรก็สามารถไปแต่งกันได้เลยนะครับ อ่า เรามาดูทางด้าน perk นะครับ perk เนี่ยผมจะใส่เป็นตัววิ่งเร็วนะครับทุกคนนะ แล้วก็ใส่เป็นตัวกันรถนะครับ กัน killing drone นะฮะ อ่ะ สุดท้ายเนี่ยผมจะใส่เป็นอ่าตัว alert นะครับ ฟังเสียงเท้านะทุกคน ก็เป็น perk standard ที่ผมใช้เลยนะครับ แล้วก็ทางด้านตัวละครเนี่ยผมได้ใส่มาเรียบร้อยนะครับ ก็จะเป็นทางด้านตัวละครอเมริกันบูลด็อกนะครับ แล้วก็กระเป๋าที่สุ่มมาได้นะครับทุกคน ก็เท่ไม่เท่ก็ลองดูเอานะครับ แต่ว่าปืนเนี่ยมีแสงดูทุกคน มีไอแบบสีทองทองพุ่งออกมานะครับ โคตรเท่ โอเคเดี๋ยวผมจะใส่กรอบมันด้วยนะครับ เมื่อกี้ลืมใส่กรอบนะฮะ กรอบที่เพิ่งได้มาก็จะเป็นกรอบนี้นะทุกคนเห็นปะก็เท่ไม่เท่ยังไงก็ดูเอาไว้นะครับ แล้วก็ calling card เนี่ยจะเป็นทางด้านอันนี้นะทุกคน อ่ะใส่คู่กันเลยแล้วกัน โอเคครับทุกคนมาผมพร้อมที่จะไปอวดรวยในโหมด rank แล้วนะทุกคน แต่เราจะเล่นเลยนะครับ เอาเป็นโหมดจัดอันดับนะทุกคนนะ เรามาดูกันว่าปืนนี้จะดีสักแค่ไหนแล้วก็จะเฟี้ยวสักแค่ไหนนะครับ โอ้โห เจอด่านแล้ว <laughs> เดี๋ยวจะมารีวิวแสงให้ดูนะทุกคนว่าถ้าเกิดเราฆ่าครบสาม kill เนี่ยแสงปืนจะเป็นยังไงนะครับ แล้วก็หก kill แสงปืนจะเป็นยังไงนะฮะ แล้วก็เก้า kill จะเป็นยังไงนะ เดี๋ยวมาดูกัน เฮ้ยเสียงอะไรวะโอ้โหมีเสียงเตือนด้วยครับโคตรเท่ว่ะรู้สึกว่าจะเป็นรายละเอียดของ map นะครับที่ทำเพิ่มเข้ามานะครับสมัยผมไม่มี <laughs> นี่ผมอาจจะตกข่าวนิดนึงนะครับเพราะว่าผมเนี่ยไม่ได้เล่นเกมนี้เป็นหลักแล้วนะครับทุกคนก็อะไรมาใหม่เนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยรู้นะครับ โหโคตรเท่อะมีโชว์ตัวละครด้วยว่ะเรามาดูกันว่าปืนนี้จะทำได้ดีสักแค่ไหนนะครับทุกคนอันนี้ก็จะเป็นทางด้านโหมดยึดพื้นที่นะครับ เอ บี ซี นะฮะ เฮ้ย โอ้โห มันกดค้างเลยเหรอวะเกินไปนะ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะผมยิงอะไรวะ เดี๋ยวนะผมเจอบอทปะวะ เฮ้ยเหมือนเจอบอทเลยทุกคน นี่ครับตัวละครหายโดนดูดไปเลยนะครับโคตรเท่ อือหือ ตายครับ ผมรู้สึกว่าผมมองคนไม่ทันแล้ว โอเคมันอยู่ในบ้านนะครับทุกคน ตาย อีกตัวหนึ่งกำลังเดินมา อยู่บนบ้านครับทุกคน โอ้ยปืนปืนกระสุนหมด อือหือทำไมรู้สึกว่าตัวเองไก่ก็วันนี้แหละ อือหือก็ปืนค่อนข้างที่จะแรงมากเลยนะทุกคนตอนนี้ผมฆ่าไปหกคิว <laughs> ลืมคุยถึงเอฟเฟกต์เลยอันนี้คือหกคิวนะครับก็จะมี เอฟเฟกต์ทางด้านข้างบนโผล่ขึ้นมานะครับตอนแรกถ้าสามคิวเนี่ยข้างล่างจะเป็นสีทองอันเดียวนะครับตรงไอ้ไอ้ที่เลื่อนๆปืนเนี่ยนะฮะไอ้ที่แสงมันพุ่งออกมานะครับอันนั้นก็คือสามคิวนะฮะ อันนี้คือเก้าคิวนะครับปืนเปลี่ยนเป็นสีฟ้าโคตรเท่ ตายตาย เฮ้ยมี snipe ด้วยว่ะ ตาย
Reloading.
เอาดิมาดิ อือหือ triple kill ทุกคน หนึ่ง mag สามตัวโอ้โหระยะนี้โคตรแรงอ่ะ
Enemy in sight.
โอ้ยโอ้ยเยอะไป <laughs> เยอะไปบางที ตาย ตาย ผมเล่นแบบไม่ได้ warm เลยนะครับอันนี้คือแบบ เล่นเกมแรกเลยนะทุกคนไม่ได้ warm เลยนะครับ ตาย โอ้ยโอ้โหไม่โดดใส่เลยอ่ะคือมันเล่นเหมือน bot แต่ไม่ใช่ bot อ่ะผมว่าไม่ใช่ bot นะครับทุกคน โอเคเกมแรกเราก็นำไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับเจ็ดสิบห้าต่อสี่สิบสามนะครับ แต่ว่าปืนผมชอบนะเอฟเฟกต์มันสวยนะครับทุกคนเห็นปืนปะ จะเป็นแสงสีฟ้าๆเลยนะครับเท่มากๆเลย อ่ะเปิดของก่อนแล้วกัน จัดไปอีกหนึ่งลำ
Targets in sight.
อือหือยังไงวะ ตายหมดครับ ตายหมดครับ ขวามือมีปะ ฮันแน่เรียบร้อยตาย ปา molotov ทำไมน้อง อือปืนนิ่งมากทุกคน แจ่มไปเลยนะครับปืนนิ่งมากเลยนะครับแล้วก็แรงด้วยนะครับ คือเป็นปืน เอส เอ็ม จี ที่โอเคใช้ได้เลยนะทุกคนนะ ไปเลยลูกพ่อ ดูมันลูกพ่อ อือหือแรงมากว่าตอนนี้ผมน่าจะคิวเละเทะเลยนะครับ แปดนัดก็ฆ่าได้ว่ะทุกคนขอซีม็อบหน่อย <laughs> โอ้ตาย เปิดไปแตกครับ โอ้แรงนี้แบบเล่นมันมากอะแบบไม่ต้องแบบเจอคนกระโดดยิงอะไรอะไรมากมายนะทุกคนนะ อันแน่เก็บปืนเราเหรอน้อง โอ้ผมฆ่าไปสี่สิบห้าคิวแล้วทุกคน เย็ดเคปืนโกงมาวะฮัลโหลเฮ้ยใครยิงวะ โอ้ระยะไกลโอเคครับชนะแบบ easy เลยทุกคนยังไงมันก็ไม่ชนะเรานะฮะ เพราะว่าแบบเราฆ่าไปเยอะจัดอะสี่สิบห้าตัวเย็ดเค ถือว่าปืนโอเคเลยทุกคนนะหลังจากที่ผมเล่นไปเกมหนึ่งเนี่ยรู้สึกว่าปืนนี้ค่อนข้างที่จะแรงแล้วก็นิ่งมากๆเลยนะครับเหมือนมันจะยิงช้าแต่ว่า damage มันจัดจ้านมากนะทุกคนนะก็ถ้าเกิดใครอยากได้ปืนนี้นะครับก็เตรียม ซี พี ไว้สัก หนึ่งหมื่นห้าร้อย นะครับเอาแบบชัวร์ๆเลยนะฮะตอนนี้ผมก็ได้ที่หนึ่งนะครับขนาดไม่ได้แต่งปืนอะไรมากมายนะฮะผมว่าถ้าเอาไปแต่งปืนสุดดีๆเนี่ยผมว่าปืนนี้น่าจะแจ่มไปเลยนะทุกคนเป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนกับปืน HG40 นะครับ Gold Standard นะฮะก็ถ้าเกิดใครอยากได้ปืนนี้ก็อย่าลืมไปสุ่มกันนะครับทุกคนนะก็ตอนนี้นะครับเปิดขายแล้วนะครับใน Lucky Down นะทุกคนนะก็อย่าลืมไปสุ่มกันเยอะๆนะครับสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะทุกคนขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะทุกคนสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับ